สาธุครับท่านจันทิพย์แสนสุดโลดผู้เดินมรรคนำชั้นอเนชาเชิญเลยครับว่าการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้าง
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตของพระเจ้าเช้านี้ข้าพเจ้า ช่วงแรกข้าพเจ้าจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะท่านอาจารย์ด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์ เคลียร์ได้ประมาณ เมื่อเช้าจะเคลียร์พื้นที่นานหน่อยท่านอาจารย์ค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับ
จากนั้นค่ะครึ่งชั่วโมงจากนั้นข้าพเจ้า ก็ยังมีชาฤาษีเข้ามาจุกข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าก็มรรควิธีสี่องค์ธรรมของพระองค์
มาจุกตรงไหนครับมาจุกตรงไหน
จุกตรงหน้าอกตรงที่เดิมอ่ะท่านอาจารย์
อ๋อที่เดิมที่หน้าอกเป็นรอยแผลเก่านะ
ท่านอาจารย์ ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ก็จะจุกนะ
สาธุ แล้วเป็นยังไงครับหลังจากที่เขามาจุกนี่เขาทำยังไงให้จุก
จุกเขาทำให้ข้าพเจ้าแบบแน่นเขาไม่โล่งโปร่งท่านอาจารย์เขาทำให้แน่นไปเลยท่านอาจารย์
อ๋อ เพื่อให้ท่านออกจากการเดินมรรคเพื่อให้ท่านกลัว
จริงเจ้าค่ะท่านอาจารย์เป็นอย่างนั้นแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจเลยท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็
ไม่เป็นตัวนะ ไม่กลัวนะก็เลยเสยปลายคางมารซะเลย
ด้วยมรรควิธี
มารก็เลยล้มคว่ำไปเลย
ค่ะท่านอาจารย์
เชิญต่อได้ครับ
ก็ด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมของพระองค์อันนี้ค่ะท่านอาจารย์ เขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะท่านอาจารย์ค่ะ
เชื่อยัง
เขาก็ เชื่อเจ้าค่ะข้าพเจ้าเชื่อตั้งแต่แรกแล้วค่ะท่านอาจารย์เพราะ
เชื่อตั้งแต่แรกแล้ว
อนุสาสนีของพระองค์มีจริงๆเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าเจอตั้งหลายครั้ง
สาธุ
ท่านอาจารย์
นะ
เขาแน่นมากเลยท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็มรรควิธีสี่องค์ธรรมไปต่อเนื่องนะท่านอาจารย์นะคะ อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักท่านอาจารย์ จากนั้นเขาก็เบาลงจนอาการที่เขา เป็นข้าพเจ้าจุกหายเบาเลยท่านอาจารย์ค่ะ
หายเป็นปิดทิ้งเลยเปล่า
จริงเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ณขณะจิตนั้นนะนั่งหลับตาอยู่หรือเปล่า
หลับตาอยู่ใน
นั่งหลับตา
สมาธิ
ท่าสมาธิหายไปเลย
ค่ะ หายเลยค่ะท่านอาจารย์ได้กำหนดวิโมกขสูตรอะไร
แล้วกายเบาจิตเบาไหม
เรียบ เบามากๆเลยท่านอาจารย์ไม่อะไรนะ
เพราะไม่เบาไม่หายหรอกเขาต้องเบา
ค่ะ
เพราะเบาเพราะอะไรเพราะเขาจะได้ไม่สนใจกับกายสังขาร วจีสังขาร นะจิตตสังขารเพราะนั้นณขณะนั้นมารถึงตาบอด ทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารได้นั่นก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างหาไม่เจอไปไหนนอไปไหนนอ ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะผู้เดินมรรค เข้ามาเดินมรรคโดยอนุสาสนีปฏิหารจึงทำให้เขาหาไม่เจอชั่วขณะนั้น แต่เมื่อท่านเดินมรรคอ่อนกำลังเมื่อไหร่เขาก็จะมาควบคุมกายสังขารวจีสังขารอีก นะครับแต่เพราะนั้นถ้าท่านเดินมรรคต่อเนื่องเขาก็หาท่านไม่เจอ จึงทำให้มารตาบอด นะครับนี่ก็เป็นอนุสาสนีปฏิหารที่ท่านได้พบได้เจอ บ่อยไหมเจอแบบนี้บ่อยไหม
บ่อยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาทำให้ข้าพเจ้าจุกนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเหมือนอย่างท่านอาจารย์ที่กล่าวบอกข้าพเจ้าอยากให้ข้าพเจ้าออกจากสมาธิอ่ะท่านอาจารย์อย่างเป็นอย่างนั้นเลยค่ะท่านอาจารย์ แล้วข้าพเจ้าก็ไม่สนใจข้าพเจ้าก็มรรควิธีสี่องค์ธรรมของพระองค์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาสำรองได้แล้วเขาค่อยๆเบาค่อยๆหายไปเลยท่านอาจารย์เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
นะ สาธุนะครับนั่นก็คือต้องสู้ถ้าท่านไม่สู้ท่านแหยง
จ้ะ
กลัวก็พังจบสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าสู้ปวดเป็นปวดตายเป็นตายมาเลยฉันไม่กลัวกันแล้วฉันมีอนุสาสนีปัญหาของพระองค์ ท่านก็จะเอาเขาอยู่ เขาก็กลัวท่าน เห็นไหมเพราะนั้นเขาเนรมิตได้ทุกเรื่องราวไม่ต้องไปกลัวเขา อ่ะเชิญต่อได้ครับ
น้อมกราบสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะจากนั้นข้าพเจ้าก็มรรควิธีเสียงทำจนเขาโล่งโปร่งเบาเลยท่านอาจารย์ค่ะ เขาสำรวมจิตได้เลยนะท่านอาจารย์ได้เข้าสู่ระบบสัมมาตานิยามระบบแห่งความถูกต้อง
สาธุ
เข้าสู่ระบบสัพปุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ จิตควรแก่การงานมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์ อยู่ตรงนี้ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ได้กำหนดพระสูตรแต่ละองค์พระสูตรท่านอาจารย์ มีสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพานิโรธสูตร
สาธุ
กำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนดชื่อพระสูตร ยถาภูตญาณสมาธิ กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิยถาภูตญาณสมาธิกำหนดชื่อพระสูตร สมาธิยถาภูตญาณทัศนะสมาธิกำหนดชื่อพระสูตรวิโมกขสูตรนะคะท่านอาจารย์เขากำหนดเสร็จแล้วเขาไม่มีอะไรมาเข้ามาเลยนะท่านอาจารย์โล่งโปร่งท่านอาจารย์
สาธุ
ต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ มรรควิธีสี่องค์ธรรมก่อนนะท่านอาจารย์ต่อไปอีกสักพักหนึ่งแล้วข้าพเจ้าก็ได้เข้าวิโมกขสูตร ข้อที่1ถึงข้อที่7อย่างเงี้ยท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ
จน เรียบร้อยเลยไม่มีอะไรเข้ามารบกวนอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุเพราะฉะนั้นกำลังขององค์วิโมกข์
น้อมค่ะ
จะต้องมีพลานุภาพสูงต้องใช้กำลังสูงที่ท่านเพียรมาทั้งวัน นะแล้วก็ต่อสู้ก็สำเร็จ ถึงจะเข้าวิโมกข์ได้อย่างไม่มีอะไรมาสะกิดผิวเลย ทำงานพระศาสดาจนจบตั้งแต่เริ่มเลย เห็นไหมตั้งแต่เข้าวิโมกข์ข้อที่1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมขึ้นลงขึ้นลงอนุโลมปฏิโลม สั่งหยุดได้ไหม
ตอนนี้ข้าพเจ้ายังทำในยะที่3ของข้าพเจ้าอยู่ท่านอาจารย์ค่ะ
อ๋อสาธุนะครับ
เนาะ
กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะนี่แหละการสร้างกำลังแบบนี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะต้านทานอนุสาสนีปฏิญาณของพระองค์ได้หรอกนะครับเนื่องจากสักกายทิฏฐิ
ใช่เจ้าค่ะ
นะสักกายทิฏฐินั่นคือความเห็นผิด ก็คือสังโยชน์ ใช่ไหมสังโยชน์สามเพราะฉะนั้นในสังองค์ของสังโยชน์สามเนี่ย ก็มีข้อที่หนึ่งคือสักกายทิฏฐิข้อที่สองอะไรครับ
วิจิกิจฉาค่ะท่านอาจารย์
ข้อที่สาม
ศีลพัตตปามาส
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินมรรคของแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยที่เข้าใจกันนะครับก็จะคลาดเคลื่อนนะครับเนื่องจากสักกายทิฏฐิก็คือสภาวะของกาย ซึ่งเป็นกายและสังขารที่ถูกควบคุมด้วยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง จึงมีความเห็นผิด จึงทำอะไรผิดไม่ตรงตามอริยสัจอริยมรรคที่พระองค์ทรงตรัส จึงเรียกว่าสักกายทิฏฐิ เพราะถูกควบคุมด้วยกายจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งควบคุมกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขาร ไม่มีผู้เดินมรรคอยู่ณขณะนั้น แต่เมื่อท่านมาปฏิบัติธรรม มาถูกต้องตามระบบสมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง ระบบของสัพพุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษที่มีจักรสี่ ที่มีองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ถูกต้องเป็นมรรคานุคา เห็นไหม เดินตามระบบของพระองค์ มีผู้นำจิตหรือองค์สัตบุรุษหรือองค์สหพรหมจารีหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสอนมาบอกมากล่าวพระสัทธรรม ตามเหตุปัจจัย สักกายทิฏฐิจะถูกทันที เห็นไหมครับเพราะสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดในด้านของสภาวะจิต เพราะนั้นถ้าจิตไม่ได้ถูกชำระไม่ได้ถูกขัดเกลาด้วยสังเลขธรรม ก็ผิดอยู่ล่ำไป เพราะนั้นผู้เดินมรรคที่ทั่วๆไปจึงเดินผิดหมดไง เพราะสักกายทิฏฐินี่แหละ องค์ที่สองก็คือวิกิจิตฉาจะมีความลังเลสงสัยทุกท่านที่เดินมรรค และจะยึดของเดิมๆของครูบาอาจารย์เดิมๆทุกท่านหมดเลย เนื่องจากมีความลังเลสงสัยตลอดข้อที่สามอะไรครับ
ศีลพัตตปามาสค่ะท่านอาจารย์
องค์นี้สำคัญองค์ของศีลตปามาคืออะไรไม่ใช่ว่าไปเข้าศาสนาอื่นหรือไปเอาศาสนาอื่นเรียกว่าศีลพจน์ไม่ใช่ นะครับคำว่าศีลตปามาของพระองค์ทำชั้นลึก คือผู้ที่มาบอกมาสอน ในศาสนาขององค์แต่เข้าใจผิดสอนผิด จึงทำให้เกิดศีลตปามาส จึงจะทำให้มรรควิธี ไม่สว่างไม่เข้าใจ เพราะใช้ความคิดตัวเองโดยไม่ได้ปฏิบัติตามระบบพระองค์ จึงไม่รู้จักนิวรณ์ห้าทำให้จิตควรกับการงานจิตอ่อนไม่เป็น ทำให้นิวรณ์ห้าสงบไม่เป็น เห็นไหมครับทำให้วิตก สงบไม่เป็น จึงมีวิตกวิจารเต็มไปหมดและไม่รู้จักคำว่าดำริออกจากกาม เห็นไหมครับ ข้อที่สามคือไม่สามารถเข้าใจองค์ปิติของพระองค์ว่ามีฌานฤาษีอยู่ทุกท่านมีฌานฤาษีมาหมด ตั้งแต่ยังไม่เกิด เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนปฏิบัติกับฤาษีทั้งนั้น จึงไม่ได้เข้าถึงองค์ธรรมของพระองค์ จึงเป็นสมาธิข่มจิต ใช่ไหมครับจึงทำให้เกิดจิตตกภวังค์จึงทำให้มารเข้าแทรก มารจิตเข้าแทรกขนลุกขนพองตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองหนาวร้อนเย็น ปรุงแต่งจิตสารพัด ใช่ไหมครับข้อที่สามจนถึงข้อที่สี่ยึดสุข ไม่สามารถรู้จักสุขเมื่อเขาไม่รู้จักสุขที่แท้จริงเขาจึงไม่รู้จักเวทนาสาม สุขเวทนาทุกเวทนาทุกสุขไม่รู้ว่าเป็นยังไงแยกไม่ถูก จึงติดอยู่กับสุข ชอบสุข เห็นไหมชอบสุขโดยการอะไรการบนบานศาลกล่าวการขอ การอ้อนวอน ไม่ทำเอง อะไรก็ได้ที่ง่ายจะประคุณจะประคุณ ขอให้สอบรายได้ขอให้ถูกหวยเห็นไหมครับ นั่นคือสิ่งที่ผิดทำนองของธรรมในระบบของพระองค์ ไม่ถูกต้องตามอริยสัจ เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ทันที ยึดตามคำสอนทั่วๆไป เห็นไหมครับจึงไม่สามารถเข้าสู่ระบบของพระองค์ได้เลย นะครับเพราะนั้นจะมาเสวยสุขด้วยนามกายแบบที่ท่านเสวยไม่ได้กายเบาจิตเบาไม่ได้เลย เห็นไหม จะมาดับ องค์สภาวะที่เป็นองค์กิเลสทั้งหมดไม่ได้ ทำไม่ได้ เห็นไหมครับ เชิญต่อได้ครับแบบนี้พอเข้าใจไหม
ขอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
มีคำถามไหม
ข้าพเจ้าก็อยู่ตรงที่ว่าข้าพเจ้าได้กำหนดองค์วิโมกขสูตรตรงนี้ท่านอาจารย์ค่ะอาการทางจิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์
ก็เดินมรรคต่อไปก็ถูกแล้วนะครับรวบรวมกำลังแล้วก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นกับชีวิต ที่ไม่ต้องไปคล้องแวะ เพราะตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในการปฏิบัติ เห็นไหมเป็นการปฏิบัติที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีอยู่กับคุณลูกอยู่กับคนในบ้านได้หมดทั้งกลางวันและกลางคืนทุกอริยบทไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติที่ตามถ้ำตามป่าตามเขาสถานปฏิบัติธรรมท่านก็สามารถบรรลุธรรมเป็นลำดับลำดับขึ้นมาได้ เหมือนที่ท่านกำลังเดินมรรคเนี่ยท่านบรรลุพระโสดาปัตติผลมาแล้ว บรรลุพระสกทาคามีผลมาแล้วบรรลุพระอนาคามีผลมาแล้วกำลังเดินมรรคเพื่อจะเข้าสู่พระอรหัตมรรค เนี่ยก็เดินขึ้นสู่พระอรหัตผล นั่นคือองค์ของพระสัตบุรุษ เห็นไหมครับนี่คือทางเดินของพระองค์ท่านปฏิบัติมากี่ปีแล้วล่ะ
ข้าพเจ้าวันที่29 19นี้ท่านอาจารย์ครบ1 ปีท่านอาจารย์น้องค่ะ
ครบ 1ปี หลังจากที่เคยเดินมรรคแล้วก็ออกไปเนื่องจากความกลัวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะแล้วข้าพเจ้ามาเริ่มใหม่ตั้งแต่ปี64วันที่19มิถุนาท่านอาจารย์
สาธุ
แล้วเดี๋ยววันที่10วันนี้ก็จะถึง1 ปีท่านอาจารย์น้องค่ะ
สาธุนะก็รักษาคุณงามความดีไว้ นะครับแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่ท่านอาจารย์คมไขพิมพ์แสงสอน นะครับก็จะ ได้มรรคได้ผลตามที่พระองค์ทรงตรัสเพราะว่าอะไรเพราะพระสูตรของพระองค์จะมีเทียบเคียงและการรับรองพระสูตรของพระองค์จะมีอยู่ เพราะฉะนั้นการเดินมรรคก็จะต้องไปตรงกับพระสูตรพระองค์ เห็นไหมครับต้องไปตรงกับพระสูตรพระองค์จึงสามารถตรวจสอบได้ในหลักมหาประเทศสี่ เข้ากันได้ร่วมกันได้ลงกันได้ ดุจน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสดเพราะนั้นจึงไม่ต้องกลัวว่าจะผิด ถ้าผิดป่านนี้ท่านก็เพี้ยนกันหมดครูบาอาจารย์ก็เพี้ยนกันหมด เห็นไหมครับทำไมอยู่กันอย่างมีความสุขได้ล่ะเห็นไหมการชำระจิตเห็นไหมครับชำระที่จิต ไม่ใช่ชำระที่วาจาไม่ใช่ชำระที่กายเพราะนั้นถ้าจิตเขาบริสุทธิ์จิตเขาดีเดี๋ยวเขาจะมาควบคุมวจีสังขารและกายสังขารเอง เหมือนกับจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างทำไมเขาควบคุมวจีสังขารและกายสังขารได้ล่ะ เห็นไหมครับ เพราะนั้นการเดินมรรคแบบพงจึงต้องมาชำระที่จิต ระดับแรกต้องมาจัดการกับจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก่อนเพื่ออะไรเพื่อสลายกรรมเก่า ที่เป็นวิบากแห่งกรรม ให้เบาบางลงแต่ไม่ได้หมดกรรม พระองค์จึงตรัสว่า สิ้นกรรมไม่ได้หมดกรรม หมายความว่าอะไร การสิ้นกรรมคือสิ้นกรรมใหม่ ไม่สร้างกรรมใหม่อีก เพราะอะไรเพราะรู้แล้วเข้าใจแล้วจึงไม่สร้างกรรมใหม่จึงอยู่ในการภาวนาด้วยมรรควิธีเสี่ยงธรรม จึงไม่ทำผิดศีล ใช่ไหมไม่ทำผิดกุศลกรรมบท10ใช่ไหมไม่ทำผิดในระบบของพระองค์ นั่นคือสิ้นกรรมใหม่ ไม่สร้างกรรมอีก แต่ไม่ได้หมดกรรมกรรมท่านต้องได้ชดใช้ แต่พระองค์ก็มีระบบการชดใช้กรรมนั่นคืออะไร ทำที่แล้วท่านผ่านทำอะไรมา
ยถาภูตญาณทัศนะสมาธิเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุก็คือการสแกนกรรมการชำระกรรมหนักเพราะฉะนั้นกรรมหนักๆก็จะหมดไป ก็จะเหลือแค่กรรมเบาๆเล็กๆน้อยๆซึ่งต้องตามมาอยู่ซึ่งจะต้องเกิดอยู่ ไม่ใช่ไม่เกิด นะครับมีแต่มีเล็กๆน้อยๆเจ็บนิดๆหน่อยๆปวดนิดๆหน่อยๆนะครับพอสแกนกรรมด้วยชำระกรรมใหญ่ๆกรรมหนักๆไปแล้วสายฟ้าวิ่งรอบตัวเป็นไงบ้างล่ะ เคยเจอไหม
แบบข้าพเจ้าเจอก็ไม่มากท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
หมายความว่าท่านเคยเจอไหมทั้งชีวิตนี้สายฟ้าอยู่ดีๆมาวิ่งรอบตัวได้ยังไง
เจอแบบ ยังไม่เคยเจอเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกาค่ะรู้ค่ะท่านอาจารย์
ก็มาเจอเพราะปฏิบัติธรรมนี้ใช่ไหมล่ะ
ให้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนี้ก็จะไม่รู้จักสายฟ้า ได้ยินแต่เขาเล่าว่า ใช่ไหมแล้วนี่ตอนนี้กำลังเข้าสู่วิโมกข์ก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังใช่ไหมหรือว่าเคยได้ยินแล้ว
ไม่เคยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ไม่เคยเรียนธรรมมาอย่างนี้ด้วยค่ะท่านอาจารย์
แล้วเป็นไงอัศจรรย์ไหมเจอวิโมกข์เข้าไป
อัศจรรย์เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นความอัศจรรย์เป็นยังไงทำให้ท่านสามารถแก้ไขชีวิตประจำวันแก้ไขตัวตนเดิมๆได้ไหม
ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ของเดิมเป็นยังไงบ้างและของใหม่เป็นยังไงนะอธิบายให้ฟังพอสังเขปสิ
จากของเดิมข้าพเจ้า บางครั้งข้าพเจ้าแต่ก่อนยังไม่ได้เข้ามาเรียนธรรมข้าพเจ้าก็มีอารมณ์ร้อนหงุดหงิดอย่างเงี้ยท่านอาจารย์ค่ะ แล้วข้าพเจ้า ตอนได้เข้ามาเรียนธรรมแล้ว นิสัยเดิมๆอันนั้นเขาก็จะไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะจะเบา เขาจะเย็นลงของเขาเลยท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุแล้วท่านไปทำอะไรต้องไปซื้อไหมต้องไปอ้อนวอนต้องไปขอใครไหม
ไม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าได้มาเรียนธรรมของพระองค์อันนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมค่ะ
เดินมรรคปฏิบัติธรรมแบบระบบพระองค์ใช่ไหมเสียเงินเปล่า
ค่ะ ให้ ไม่ต้องเสียเงินเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
แล้วปฏิบัติที่ไหนอ่ะ
ทั้ง ที่บ้านนี่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อยู่กับบ้านอยู่กับชีวิตประจำวันใช่ไหมแล้วก็รับ
ใช่เจ้า
โทรศัพท์อย่างเดียวคุยกันทางโทรศัพท์ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยใช่ไหม
ให้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ท่านเคยเห็นเราไหม
ไม่เคยเห็นเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมค่ะสาธุ
อันนั้นไม่เคยเห็นกัน บางท่านก็ 6-7 ปีไม่เคยเห็นหน้ากันเลยสอนกันมา บางท่านก็2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีไม่รู้จัก หน้าค่าตากันรู้แต่ใน Facebook รู้แต่ใน LINE เห็นแค่นั้นตัวเป็นๆไม่เคยเจอ
ค่ะ
ใช่ไหม นี่ก็คืออนุศาสนีปฏิของพระองค์ ที่สามารถ เป็นจริง และพิสูจน์ได้ นะครับ เอาละชีวิตก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะจากความกลัวกลัวไหมเดี๋ยวนี้กลัวอีกไหม
น้อยลงเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะครับ
มาก
เพราะฉะนั้น เมื่อปฏิบัติถึงองค์วิมุตติก็จะห้าวหาญชันชัยไม่เกรงกลัวอะไรอีกตอนนี้ท่านยังอยู่ระหว่างการเดินทาง ก็ถือว่าลดละเลิกลงไปได้เยอะ นะครับความกลัวกล้าขึ้นไหม
มีความกล้าขึ้นมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบค่ะ
สาธุ เมื่อก่อนกลัวสัตว์อะไรบ้าง
ข้าพเจ้ากลัวที่สุดเลยนะคะท่านอาจารย์งูเนี่ยค่ะเขาเลื้อยมาข้าพเจ้าจะขนลุกก่อนแล้วท่านอาจารย์อย่างนี้เลย
คนลุกก่อน สาธุตอนนี้ยังลุกอยู่ไหมคนยังลุกไหมถ้าเลื้อยมา
ใช่ ถ้าข้าพเจ้าเห็นก็เฉยๆแล้วท่านอาจารย์น่าจะไม่มีขนลุกอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
ไม่มีคนลุกแล้วกลายเป็นเฉยๆต่อไปท่านถึงองค์วิมุตติเมื่อไหร่นี้ท่านสงบนิ่งเฉย แผ่ไปตายเขาเลย เห็นไหมครับนั่นคือสภาวะที่ปรับที่จิต ปรับที่จิต ทุกอย่างปรับที่จิตแก้ที่จิตหมด ก็คือองค์วิมุตติ องค์ของผู้เดินมรรค เห็นไหมครับ แล้วเขาจะออกไปที่วจีสังขารก็เรียบร้อยพูดก็ไพเราะและไปที่กายสังขารก็เรียบร้อยการกระทำอะไรก็ดูดีหมด นั่นคือการปรับที่จิต นะครับทำพระองค์บรรลุด้วยภาวนาบรรลุที่จิต ไม่ได้บรรลุด้วยการข่ม ไม่ได้บรรลุด้วยการบังคับแต่บรรลุด้วยความสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย เห็นไหมครับ นั่นคือคำพระองค์ นะเอาละมีคำถามหรือมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
เอาละนะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านจันทิพย์ สันสุโรจน์ผู้เดินมรรคแนบชั้นอเนญชาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุครับสวัสดีครับ
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ